สวัสดีค่ะท่านผู้เล่นโยคะทุกท่าน ดีใจจังเลยวันนี้มาเจอท่านผู้เล่นโยคะนะคะ แล้วก็มี request จากท่านผู้เล่นโยคะที่เมืองไทยเนี่ยอยากจะให้ครูแนะนำเรื่องท่าบิดตัวท่าต่างๆ ก็ไม่ต้องคิดเองมีคนถามมาก็ดีใจนะคะ อยากเอาท่าบิดตัวท่าง่ายวันนี้เนี่ยมันแนะนำเพื่อที่จะเอาหลักการบิดตัวที่ถูกต้องไปใช้ในการท่าบิดตัวท่าอื่นๆ การบิดตัวเนี้ยสำคัญมากนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยกระดูกสะโพกด้านข้างกับกระดูกก้นกบด้านหลังเนี่ยนะคะ ตรงนี้นี่จะเป็นตัวเชื่อมกัน เวลาเรามีประจำเดือนปุ๊บหรือว่าเราจะมีน้องเนี่ยนะคะ ตัวฮอร์โมนเนี่ยจะไปทำให้เอ็นที่เกาะกระดูกกระดูกที่มันยึดกันตรงนี้นะคะ เอ็นเนี่ยก็จะเกิดการหลวมนิดนึง เพราะว่ากระดูกเราเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนเพื่อน้องเนี่ยจะสามารถโตได้ถูกไหมเดี๋ยวสะโพกเราก็จะเริ่มขยาย เวลาเอ็นหลวมปุ๊บเนี่ยกระดูกจะเกิดการเคลื่อนที่ได้ง่ายนะคะ แล้วเวลากระดูกกระโดด <laughs> กระดูกเกิดการเคลื่อนที่ได้ง่ายปุ๊บเนี่ยเวลาเราบิดตัวเนี่ยเราสามารถที่จะไปบิดและเคลื่อนกระดูกออกจากที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เพราะว่ากระดูกพอเคลื่อนปุ๊บเนี่ยพอท่านผู้ฝึกรู้เลยล่ะค่ะเวลากระดูกสะโพกเนี่ยเกิดการเคลื่อนนะคะ และท่าบิดตัวเนี่ยเป็นท่าที่สามารถที่จะเคลื่อนตัวสะโพกเนี่ยได้ดี ได้ดีนี่คือหมายความว่าไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังอ่ะท่านผู้ฝึกมานั่งขัดสมาธินะคะ ขัดสมาธิท่านี้เนี่ยคุณครูไม่ได้เอาขาเนี่ยขึ้นมาที่หน้าตัก นี่คือขัดสมาธิเต็มนะคะ อันนี้นี่เป็นแค่เอาขาวางไว้ด้านหน้าตัว pelvic pelvic bone นะคะ กระดูก um, I don't know what is that <laughs> ไม่ทราบว่าชื่อภาษาไทยชื่ออะไร แล้วขาอีกข้างเนี่ยวางซ้อนกัน คือเป็นการซ้อนขาด้านหน้านะคะ ตัวตรง โอเค จะบิดตัวไปทางขวา มือขวาก็ไปทางด้านหลังนะคะ มือซ้ายเนี่ยจับอะไรก็ได้ ที่สามารถที่จะช่วยให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยบิดตัวไปทางด้านขวา ถ้าเกิดจับหน้าตักขวาไม่ได้นะคะ ท่านผู้ฝึกก็สามารถที่จะมือซ้ายเนี่ยติดพื้นได้ การวางมือเนี่ยสำหรับคุณครูเนี่ยวางยังไงก็ได้เพื่อที่จะช่วยท่านผู้ฝึกเนี่ยเข้าท่าได้ลึก โอเค โอเค มือทั้งสองเนี่ยก็คือช่วยในการบิดนะคะ นั่นคือหน้าที่ของมือ พอเราจะบิดตัวไปทางด้านขวา อาการสองอาการที่สำคัญมากเลยนะคะ หนึ่ง ตัว ช่วงตัวด้านบนนะคะ ตั้งแต่ตัวสะดือเนี่ยเอาเป็นว่าตรงหน้าท้องเนี่ยตัดครึ่ง ขึ้นไปทางศีรษะ ด้านบนนะคะ เราบิดไปทางเดียวกับ ทางมือขวา เราจะไปทางขวา ก็เอาตัวหน้าอกเนี่ยบิดไปทางขวา โอเค แต่ส่วนที่เหลือด้านล่างนะคะ จาก ตัวสะดือลงไปเนี่ยนะคะ หรือว่าจากกล้ามเนื้อหน้าท้องลงไปเนี่ย ท่านผู้ฝึกจะต้องฝืน การบิดตัวไปทางขวา โดยที่ส่วนนี้ของร่างกายจะต้องบิดตัวไปทางซ้าย เพื่อที่จะ ให้ตัวสะโพกเนี่ยไม่เกิดการเคลื่อนที่เท่านั้น โอเค หมายความว่ายังไง ถ้า ครูนะคะ บิดทั้งตัวเนี่ยไปทางขวาเนี่ย ครูสามารถที่จะบิด บิด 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 แล้วยกสะโพกซ้ายออกจากตัวได้ ถ้าบางท่าเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ชัด เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนขา เพื่อที่ท่านผู้ฝึกได้เห็นว่า บิดมากขนาดไหนที่จะเป็นอันตรายนะคะ เนี่ยครูจะบิด บิด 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 ปุ๊บ เนี่ยตัวสะโพกเนี่ยเลื่อนละ ใช่ไหม สะโพกเลื่อน เลื่อน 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 กระดูกหลังมีปัญหา เวลาบิดตัวนะคะ สะโพกไม่ควรเกิดการเคลื่อนที่ ควรจะอยู่ในที่ ที่เริ่มต้น หรือเราเรียกว่าหน้าตรงนะคะ หรือ เอม เวลาเราตั้งท่าปุ๊บ สะโพกนี่นะคะ ชี้ไปทางไหน ก็ให้มันเอนไปทางนั้น อย่าให้เกิดการเปลี่ยนมุม เวลาเราบิดตัว โอเค บิดก่อนนะคะ คือ ครูเนี่ยบิดตัวไปทางขวาปุ๊บ ใช่ไหม เสร็จแล้วกล้ามเนื้อด้านล่างเนี่ย ครูก็จะ บิดไปทางซ้าย เป็นอาการที่แบบว่า subtle มากนะคะ คือ เป็นอากัปกิริยาที่เล็กมาก จะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าท่านผู้ฝึกทำเนี่ย จะรู้สึกได้ โอเค เดี๋ยวครูขอสอนตรงบิดก่อนนะคะ แล้วจะมาทำท่าให้ถูกต้องกับการหายใจเนี่ย อีกทีหนึ่ง มา มือขวาไปทางขวานะคะ มือซ้ายจับอะไร จับอะไรได้จับ ใช่ไหม ฝึกก่อนนะคะ บิดตัวไปทางขวา มือขวาเนี่ย เวลาท่านผู้ฝึกวางด้านหลังปุ๊บ ท่านผู้ฝึกจะต้องดันพื้นออกจากตัวนะคะ มือซ้ายเนี่ย เราจับอะไร ถ้าเราจับขาได้ปุ๊บ เราก็ดึงตัวเข้าไปหาขา ถ้าจับไม่ได้วางไว้ที่บล็อก เราก็จะดัน อีกแล้วนะคะ พื้นออกจากตัวเพื่อที่จะให้เกิดการ บิดตัว ใช้มือให้อย่างฉลาด โอเค ครูขอเปลี่ยนข้าง จะได้ balance เนี่ย อันนี้นะคะ บิดตัวไปทางซ้ายใช่ไหมอ่ะช่วงบนเนี่ยไปทางซ้าย ดูนะคะ ครูจะทำด้านล่างของช่วงตัว ด้านล่างของช่วงตัว ครูบิดไปทางขวา เห็น เห็นใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำทั้งอาการให้ดูนะคะ เวลาเราบิดตัวเนี่ย เราหายใจเข้ายืดตัวขึ้นนะคะ บิดตัวตอนหายใจออก แล้วบิดทั้งสองอาการนะคะ การบิดตัวเพื่อที่จะฝืน และรักษาสะโพกเนี่ย อาการด้านล่างของลำตัวนะคะ เป็นการบิดที่ไม่เยอะ ถ้ามาเปรียบเทียบกับด้านบนนะคะ เราต้องการที่จะให้ตัวหน้าอกเนี่ยบิด ไม่ใช่แบบว่าเราฝืนปุ๊บหน้าตัวหน้าอกกลับมาอยู่ด้านหน้าตรงนะคะ คือเราไม่ต้องการมากขนาดนั้น เราต้องการแค่ประมาณหนึ่ง เพื่อที่ให้สะโพกเนี่ยไม่เกิดการยกตัว เท่านั้น โอเค repeat ซ้ำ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 หลายครั้งแล้วนะคะ <laughs> อ่ะ มาลองทำดู อ่ะ มือขวาไปด้านหลัง มือซ้ายจับหน้าแข้ง หน้าตักหรือว่า นะคะ ถ้าพื้นอยู่ไกลไปก็เอาวางบนบล็อก หายใจเข้า ดึงท้องเข้ายืดตัวขึ้นนะคะ ขึ้นไปจนถึงศีรษะ หายใจออก เบตัวหน้าอกไปทางด้านขวา ตัวท้อง ตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ฝืนไว้ หายใจเข้ายืด หายใจออกเบ ตัวหน้าอกไปทางด้านขวานะคะ ตัวหน้าท้องเนี่ยฝืนไว้นะคะ ให้ตัวสะโพกเนี่ยอยู่ด้านหน้า หายใจออกบิด หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิด แล้วก็หายใจเข้าหันตัวกลับมาหน้าตรง เปลี่ยนข้างค่ะ มือซ้ายไปทางด้านหลัง มือขวาจับหน้าตักไว้หรือว่าวางไว้บนบล็อกนะคะ ยืดตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ใช้มือช่วยบิดตัวไปทางด้านซ้าย จากช่วงกล้ามเนื้อหน้าท้องขึ้นไปทางศีรษะนะคะ ด้านล่าง ฝืนการบิด บิดไปทางด้านขวา ให้ตัวสะโพกเนี่ย เอนไปทางด้านหน้า โอเค หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิด เวลาท่านผู้ฝึกบิดตัวอาการหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ คือช่วงหน้าท้องเนี่ย ควรจะเกิดการเก็บและหลังเนี่ยจะรู้สึกขยาย นะคะ นั่นคือด้านล่าง ด้านบนเนี่ยหน้าอกเปิด กระดูกสะบักกอดเข้าหากัน โอเค หายใจเข้าท้องเก็บยืดตัว นะคะ หายใจออกเก็บท้องไว้นะคะ หลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยเกิดการขยาย หน้าอกขยาย กระดูกสะบักพยายามกอดเข้าหากัน อ่า ฝืนการบิดตัวนะคะ สะโพก อย่าให้เกิดการเคลื่อนที่ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิด หายใจเข้าหันกลับมาด้านหน้า อยู่ที่บ้านนะคะ ท่านผู้ฝึกเนี่ย บิดข้างละสามลมหายใจ ห้าลมหายใจ เจ็ดลมหายใจแล้วแต่ นะคะ อยากจะให้ทำด้วยความระมัดระวังและมีสติ หายใจเข้ายืดตัว นะคะ หายใจออกเนี่ย เราบิดปุ๊บหลังขยายใช่ไหม บิดไปทางด้านขวา จากหน้าท้องขึ้นไปนะคะ ให้ตัวเนี่ยหมุนไปทางด้านขวา จากหน้าท้องลงไปด้านล่าง ฝืนไว้นะคะ บิดไปอีกทางเพื่อที่จะ ควบคุมให้ตัวสะโพกเนี่ยไม่เกิดการเคลื่อนตัวไปทาง ไปกับลำตัว ถ้าดูดีๆนะคะ ครูเนี่ยจะบิดไม่ลึกมาก แต่ว่าการบิดตัว โดยการบิดทั้งสองทางเนี่ย ความรู้สึกของคุณครูเองเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีประโยชน์มากกว่า เหมือนเวลาเราบิดผ้าใช่ไหม ถ้าเราบิดแค่ทางเดียวเนี่ย น้ำมันก็ไม่ออกจากผ้าถูกปะ ถ้าเราบิดทั้งสองทางเนี่ย เราสามารถที่จะเอาน้ำออกจากผ้าได้และผ้าก็แห้ง นึกถึงพวก อวัยวะร่างกายนะคะ เวลาเรา บิดไปทางสองทางปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการ กระชับและเกิดการรัดตัวที่ดีกว่า เสร็จแล้วพอเรา หยุดการบิดตัวปุ๊บ พวก น้ำเหลือง พวกเลือด พวกเลือดลมเนี่ยก็จะเกิดการเคลื่อนตัวแล้วก็เดิน ตัวได้ดีกว่า ถูกไหม โอเค รายละเอียดเยอะมากนะคะ ถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยได้อะไรจากตัววิดีโอตัวนี้ไปเนี่ย ครูอยากจะให้ได้ในการบิดตัวทางสองทางนะคะ ด้านบนเป็นทางหนึ่ง ด้านล่างเป็นทางหนึ่ง แล้วตัววิดีโอตัวอื่นๆเนี่ย ครูจะได้ไม่ต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกมาก แล้วก็ละเอียดจนเกินไปนะคะ ครูจะได้ไป point ในส่วนอื่นๆของการบิดตัว โอเค เพราะว่ารายละเอียดของการเล่นท่าบิดตัวนี้มันเยอะ เอาเป็นว่าวิดีโอตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบไลค์มา ถ้ายังไม่ได้ subscribe เชิญค่ะ แล้วถ้าวิดีโอตัวนี้มีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเพื่อนๆ พี่ป้านาอานะคะ ฝากแชร์ไปด้วย แล้วเราเจอกันวิดีโอตัวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ